สวัสดีค่ะพี่พี่ FC วันนี้จะพาไปชมน้องมารินไปถ่ายแบบกับแม่นะคะ โฆษณาสินค้าค่ะ น้องน่ารักมากเลยไปชมกันเลยค่ะ
ทำงานรับ brief อยู่รับ brief
ขอบคุณพี่พี่ FC ที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย